ไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของมึงพ่อที่แท้จริงของมึงก็คือไอ้ก้ากี้ของมนุษย์
พี่กล้า
นวล
พี่กล้า
นวล นวล
มุ่ง
เป็นครั้งแรกในรอบ20 ปีที่เขาได้กอดกันครับ
นวล
อันนี้ออกแนว
นวล
มุ่งมากเลย
โอ้ โหมีรักด้วย
นวลพี่กลับมาแล้วนวล
พี่กล้า พี่กลับมาแล้ว
พ่อ
พี่
พ่อ
นี่ลูกเรา
พ่อหนูเอง
ลูกตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องกลัวไอ้หนู
เดี๋ ยวแป๊บนึง พ่อหนูเอง
ลูกพ่อ
พ่อ
ไม่น่าเชื่อ
หนูคิดถึงพ่อมาก
ไม่น่าเชื่อ
ว่าอะไร
กูจะมาเป็นพ่อมึงได้
กูก็ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเหมือนกัน
เอาละไม่เป็นไรถ้าวันนี้พ่ออยู่มึงต้องได้บวช
โอกาสสุดท้ายของพระกาสงคราม
เจอกันอีกครั้งหนึ่งเว้ยก้า วันนี้ไม่ว่าใครก็ มันต้องตายกันอีกครั้ง
มึงเข้าไปเลย
ได้
ความแค้นที่มี20 ปีมันยังไม่สายวันนี้แหละกูจะรบรอยแค้นระหว่างมึงกับกู
นะลูก
พรไม่เอา
สมพรไม่
เย็นเอาไว้
โอ้เฮ้
กำลังจะ
พี่กล้า
ลูกหัวใจของเขา
ไม่
เฮ้ย
ไม่
พรไม่เอาใจเย็น
อย่า อย่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องห้ามพ่อนาคไว้ครับเดี๋ยวจะไม่ได้บวช
ไม่ลูกสมพร
ไม่ต้องกลัว
ช่วยพ่อนะแม่
ไม่ต้องกลัว
อย่า
พ่ออยู่ได้บวชแน่นอน
อย่าลูก พรไม่เอาไม่เอาพรเชื่ออย่าพรไม่พรไป
โอ๊ย โอ๊ย
ไอ้
สมพร
จับลูกไว้
พี่กล้า
จับลูกไว้ อย่าให้ลูกเป็นแบบนี้
อย่าไป ไป ไปไปไปกูไปเดี๋ยวนี้กูจะไปช่วยพ่อกูพ่อพ่อจ๋า พ่อไปกูจะไปช่วยพ่อ พ่อ
มึงเป็นสมพรเหรอ
พ่อ
ใครพ่อมึงพ่อมึงนอนคุยกันล่างม่วงไปแล้ว
เขาเผลอหนุ่มๆเขาเคยเป็นตัวนี้
มึงเข้ามาเลย
ไม่นะลูก
เฮ้ยเจ้าสมพรไม่ห่วงที่จะบวชแล้วครับ
โอ้ย
ห่วงช่วยเหลือพ่อก่อนครับนี่โอ้โห
สมพร
สมพร
กูไม่บวชละถ้ามึงจะทำพ่อกูมึงต้องข้ามศพกูไปก่อนไอเดรัจฉานไอชาติหมาแน่จริงมึง
พี่กล้า
สมพร
เข้ามาเลย
อ้าวเฮ้ เฮ้ย
มาแล้ว ขี่กูแล้ว
มาแล้วครับนี่นี่นะนี่นะนี่นะโอ้ยโดนรุมครับ ประชาทัณฑ์ครับนี่ อย่างนี้ต้องเจอแบบนี้
ไปเว้ย
ระวังตัวนะครับ
ตัวก็มีอยู่แค่นี้ครับโอ้โหโดนหนักเหลือเกิน
มึงเข้ามาเลยแน่จริงอะ
สมพรใจเย็น
ฉันไม่เอาแล้วพ่อฉันไม่บวชนะ
ไอ้ ยังไหวครับหลวงสรศักดิ์
กูจะฆ่ามึงมึงถอนออกมากูมาให้ชีวิต
โอ้โหอ้าวไปกันต่อครับ
สมพร
เฮ้ยอ้าวเฮ้
เอาเลย
นี่นะนี่นะโอ้โหอย่างนี้ต้องประชาทัณฑ์
พอแล้ว